ปลูกมะเขือพวง ในสวนของลุงบิน ก็มีห้าต้น แต่กินไม่หมดครับ เราอยู่แบบพอเพียง ช่วงนี้เขาให้ดอกให้ผล สวยงามมาก เราอยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี อย่างพอใจ การที่เราจะอยู่ในสังคมนี้หรือใน โลกนี้ ได้อย่างมีความสุข คือเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามี อยู่แบบพอดีพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อเราพอเพียงพอดี เราก็มีพอใช้ ต่อไป ถ้ามี เพียงพอแล้วก็ แบ่ง เพื่อนบ้านเพื่อนฝูง เราก็จะได้มีความอิ่มเอิบ ใจ ได้บุญได้กุศลด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือการ อยู่อย่างกับอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความพอดีพอพอเพียงของเรา นะครับ ลุงบินจะพาเพื่อนๆเกษตรกร ชมมะนาว มะนาวเริ่มออกดอกแล้วนะครับ วันนี้ก็ วันที่สองมีนา แต่ไม่ไม่รู้ว่าจะ ได้ผลผลิตหรือเปล่า เพราะว่า ออกแรงแล้วก็เขาเริ่มออกดอก มะละกอรอดตายจากน้ำท่วมไปลูกหนึ่ง ลุงบินคิดว่าการที่เรา มี ผักผลไม้หลายๆอย่างในสวนเดียวเดียว มันก็เหมือนเรามีซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา นี่ก็ต้นมะม่วง ปลูกปีหนึ่งก็ได้ขึ้นมา ได้สูงเกินได้สูงพอดี ครับ มะนาวของเราก็เริ่มออกดอก อันนี้เป็นแป้นพิจิตรครับ เป็นพิจิตร โดยการ ปลูกด้วยกิ่งตอน ได้มาก็ ในสวนก็มีประมาณ สิบต้น สิบต้นก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการที่เราจะใช้ ในร้านอาหารของเรา แล้วก็แจกจ่ายเพื่อนบ้าน ซึ่ง เมื่อเพื่อนบ้านมีอาหารการกินเขาก็แบ่งมาให้เราบ้าง มันเป็นการใช้ชีวิตแบบวิถีพอเพียง ในชนบท ซึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ยังพอมีอยู่ ในตัวเมืองขอนแก่นของเรานี่ก็เจริญขึ้นมาก การที่จะอยู่กันแบบ พึ่งพาอาศัยก็มีน้อย ส่วนมากก็จะใช้ชีวิตแบบชีวิตเดียวๆอยู่ใครอยู่มัน แต่ผู้ที่เคยมีความ มีความเข้าใจในการใช้ในการดำรงชีวิต อยู่กันแบบพี่แบบน้อง ซึ่งก่อให้เกิดความสุข มีอะไรก็แบ่งปันกัน อยู่กินกันไป ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือย ก็จะทำให้เรามีความสุข อย่าไปวิ่งหาความร่ำรวยมาก เพราะความร่ำรวยมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ โลภมาก ดิ้นรนขวนขวาย หาจนเกินที่เราจะหยุดยั้งความโลภของเราได้ เพราะนั้นในฐานะที่ลุงบินก็ใช้ชีวิตแบบนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเกษตรกรและเพื่อนๆที่ติดตามลุงบินก็ขอให้เอานำแนวทางนี้ไป ถ้าคิดว่าดีนะครับ ถ้าคิดว่าลุงบินพูดอะไรผิดไปก็ผิดตกอะไรก็ขออภัยด้วย เพราะชีวิตตอนนี้ช่วงเช้าหกโมงโมงกว่า มินมีความสุขกับสวนก็เลยแชร์ภาพ แชร์สวนให้เพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านได้มารับชมด้วยกันนี่ฮะนี่ต้นมะนาวเป็นพิจิตรแล้วก็มะนาวยักษ์ มะนาวยักษ์ต้นนั้นมะนาวยักษ์ลูกเท่าส้มโอครับ น้ำมีมากเลยมีชอบ ใส่ก้อยมะนาว สุดยอดเปรี้ยวจี๊ดดี อันนี้เป็นการทำสาวของเสาวรสนะครับ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งแล้วเขาจะออกมาใหม่ เพราะเขาเป็นพืชที่ทนแรงมาก มีอายุยืนยาวได้เป็นสิบปี ถ้าเราเรารู้จักดูแลบำรุงรักษาเขา นี่ครับ นี่เป็นเสาวรสนะครับกำลังแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็เต็มนี่แหละ แต่พอดีมันช่วงนั้นมันน้ำท่วม มันก็เลยทำสาวด้วยกันตัดแต่งกิ่งครับเสาวรสกำลังทอดยอด เราก็ได้ทานกัน เปรี้ยวอมหวานอร่อยมากครับเปรี้ยวหวานหวานจี๊ดจ๊าดดี ใส่เกลือหน่อยเสาวรสนี่นอกจากจะทานสดแล้วเราก็ยังทำเป็นไวน์ได้นะครับลุงบิน เดี๋ยวจะคลิปหน้าลุงบินจะสอนวิธีทำไวน์ ไวน์เสาวรสไวน์สับปะรด ไวน์กระเจี๊ยบลุงบินทำทานเองครับไม่ต้องง้อซื้อร้านค้านะฮะกำลังทอดยอดสวยงามเช้าๆอากาศสดใสเสียงไก่ขันครับพระอาทิตย์กำลังทอแสงอากาศเย็นสบาย อันนี้ก็เป็น มะตูมบาเลนครับมะตูมบาเลนนี้ยอดเขาจะเอาไปใส่ลาบ มีกลิ่น มีกลิ่นฉุนนิดๆมีรสมัน อยู่กับเราได้ตลอดครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วแต่ว่าตาบินปลูกมานี่ก็ ไม่เคยตายนอกจากจะย้ายแล้วก็ ย้ายหน้าแล้งไม่ดูแลเขาก็ตาย ต้นนี้ได้มาจากลุงบินใช้กิ่งตอนของเขา กิ่งตอนขนาดนี้ครับ เดี๋ยวก่อนน่าจะ แนะนำการตอนกิ่งมะตูมบาเลน ใช้เวลา หนึ่งเดือน เราก็จะได้ มะตูมบาเลนขยายต้นนี้ก็ขยายได้ประมาณสิบ สิบกิ่งตอน ครับแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็ชอบก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงบินด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ ให้มีกำลังใจ อยู่ด้วยกันนานๆลุงบินมีอะไรจะ แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูสวนด้วยกัน ขอให้เพื่อนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยมั่งมีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกท่านนะครับสวัสดีครับ